ไม่ประมาท นั้นถ้าเราต้องการสั่งสมบารมีให้กับตนเองเนี่ย ให้ทำสามอย่าง ทานศีลภาวนา โภคทรัพย์ปัจจัยน้อยรักษาศีลรักษาศีลยังไม่ได้ภาวนาเลย พุทธเจ้าบอก คนที่มารักษาศีลห้านะ อานิสงส์ยังสู้คนที่เจริญเมตตาชั่วเวลาสูดดมของหอมไม่ได้ และคนที่เจริญเมตตาชั่วเวลาสูดดมของหอมสู้เจริญอนิจจสัญญาเห็นความไม่เที่ยงชั่วลัดนิ้วมือไม่ได้ นี่ขนาดการรักษาศีลมีอานิสงส์มากกว่าการให้ทานทั้งหมดเลยนะ โยมให้ทานกับคนเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ย พุทธเจ้าบอกมารักษาศีลครั้งเดียวได้เยอะกว่า แต่การเจริญเมตตาชั่วเวลาสูดดมของหอมแป๊บเดียว มีอานิสงส์มากกว่าการรักษาศีลเราจึงบอกถ้าโยมยังทำทานไม่ได้โยมมารักษาศีลถ้ายังรักษาศีลไม่ได้มาภาวนา นั่งสมาธิเจริญเมตตา นะ หรือเจริญอนิจจสัญญาเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ ว่าอารมณ์ภายในจิตเราเดี๋ยวก็เกิดเดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์สุขเกิดขึ้นเดี๋ยวก็ดับไปทุกข์เกิดขึ้นเดี๋ยวก็ดับไป เห็นการเกิดดับการเปลี่ยนแปลงของจิตอยู่ตลอดเวลา จิตโยมจะนิ่ง นะ จะเป็นคนที่สงบสังวรสำรวมอินทรีย์ เรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาท